เจริญธรรมสวัสดีครับท่านผู้ชม บอกเล่าปฐมอโศกประจำสัปดาห์นี้มีทั้งหมด 2 ความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหวแรก วันบวร ปฐมอโศกและสันติอโศกร่วมแรงถอนหญ้านาแรงรัก ในวันจันทร์ที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2566 ชาวบวรปฐมอโศกและบวรสันติอโศก ได้ไปร่วมทำกิจกรรมวันบวรกันที่ทุ่งนาแรงรักแรงฝัน ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งกิจกรรมวันบวรในครั้งนี้ นักเรียนสัมมาสิกขา ชาวชุมชนทั้งสองบวร และสมาชิกจากโรงปุ๋ยพลังแผ่นดิน รวมตัวกันมาเพื่อถอนหญ้าในแปลงนาไร้สารที่ไม่มีแม้แต่ยาฆ่าหญ้า
น่าจะได้เดือนแล้วเนาะเรามาดำนา ช่วงนี้ข้าวก็กำลังงามหญ้ามันก็ขึ้นด้วย ได้รับการติดต่อจากท่านประธานทิวเมฆ นะครับว่า ให้มาช่วย ถอนหญ้าหน่อย ตอนนี้หญ้ามันหลายแปลงแล้วก็หญ้ามันเยอะ
การได้มานาในรอบนี้ค่ะ ก็ได้มาดูการพัฒนาของข้าวค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สันติกับปฐมนี่แหละค่ะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันปลูก แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นี่แหละครับก็เราก็คุยกันแล้วแหละว่ามีอะไรก็ส่งข่าวสารกันไปว่า ให้ช่วยอะไรอย่างไรแบบไหนกำลังคนเราก็พอมีจังหวะที่มันลงตัว เราก็จะได้มาช่วยกัน
มานี่ก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆผู้ฐานอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีความสัมพันธ์กันมากขึ้น
เห็นทั้งสองบวรนะคะคือมีความเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็มีผู้ใหญ่คือช่วยมันเป็นบวรดีค่ะ
สนุกค่ะ มีความสนุกมากค่ะ ที่ได้แบบมาพบกับเพื่อนๆพี่ๆที่ปฐมอโศกด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ชอบบรรยากาศค่ะ แล้วก็อาหารการกินค่ะที่นี่อร่อยมากค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่ที่นี่ก็ take care ทุกๆ ครั้งที่มาค่ะ เขาจะแบบต้อนรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะเรื่องอาหารค่ะอร่อยมาก <laughs>
ประทับใจแม่ครัวค่ะทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ฟังจากเด็กๆที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาหารอร่อยมาก คงจะไม่เข้าไปดูที่ครัวไม่ได้แล้วล่ะครับ ว่าอะไรคือเคล็ดลับของแม่ครัวที่ทำให้เด็กๆต่างติดอกติดใจกันไปตามๆกัน
คือมันมีคนทำนาก็ต้องมีคนทำอาหารป้าอิทถนัดทำอาหาร ป้าหัวก็ถนัดทำอาหาร แต่ไม่ถนัดทำนา เราก็มาทำครัว ต่างคนต่างมีหน้าที่ทำกันนะลูก คนทำนาเป็นก็ไปทำนากัน ป้าทำครัวเป็นก็มาทำครัว คืออันเนี้ยเราทำให้เด็กๆไงต้องเข้มข้นถ้าคนแก่ก็อีกรสชาติหนึ่ง
แบบอยู่วัดเรากรีดอ่อนๆใช่ไหมนานๆออกมาทีแล้ว
อันนี้ออกมาข้างนอกก็เข้มข้นนิดนึง มีใจทำด้วยใจจริง ๆ
อยากให้เด็กนักเรียนทานของอร่อยๆ
ใส่ใจขนาดนี้ก็ไม่แปลกที่น้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาจะมีแรงถอนหญ้ากันไปทั้งวัน อาหารอร่อยกับเพื่อนดีๆในทุ่งนาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่หลวงปู่สมณะพุทธิรักษ์ได้กล่าวเอาไว้ ว่ามีหมู่ฝูงที่ดี รีบพีชีพลุย ความเคลื่อนไหวที่ 2 กลุ่มสตรีจากจังหวัดจันทบุรีเข้าศึกษาดูงานที่บวรปฐมอโศกในวันเสาร์ที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2566 กลุ่มสตรีจากจังหวัดจันทบุรีกว่า 90 คนได้เดินทางมาศึกษาดูงานที่ชุมชนบุญนิยมปฐมอโศก เพื่อนำองค์ความรู้และวิถีชีวิตนำกลับไปปรับใช้ยังบ้านเกิด โดยครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากท่านสมณะเสียงศิลป์ชาตวโรเป็นผู้ที่มาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสาธารณโภคีที่เกิดจากหลักธรรมของพุทธไม่ว่าจะเป็นสารณียธรรม 6 พุทธพจน์ 7 วรรณะ 9 และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นรากฐานอันสำคัญของระบบสาธารณโภคี
เราได้ยินชื่อว่าที่นี่เป็นชุมชนปฐมอโศกแต่เราไม่รู้ว่าวิถีชีวิตในชุมชนเนี่ยเขาอยู่กันดำรงอยู่กันอย่างไรพอมาวันนี้แล้วเราถึงได้แจ้งประจักษ์ชัดว่าอ๋อเขามีวิธีอยู่กันแบบนี้ก็เลยได้ความคิดอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องกลับไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองพฤติกรรมหนึ่งการกิน การปลูกพืชผักเอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะเพราะว่าเราจะได้ลดรายจ่ายนะคะ
หลังจากรับฟังและแลกเปลี่ยนกันแล้ว กลุ่มสตรีได้เดินทางไปยังลานปฐมบุญนิยมเพื่อเยี่ยมชมศูนย์มังสวิรัติ0 บาทและร้านค้าต่างๆของชุมชน ที่ดำเนินงานภายใต้หลักพาณิชย์บุญนิยม ที่อย่างน้อยต้องขายสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด แม้ว่าจะมีเวลาไม่มากพอที่จะเรียนรู้ทุกสิ่ง ที่หล่อหลอมปฐมอโศกให้กลายเป็นสถานที่ที่พึ่งตนจนเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ แต่หลักใหญ่ใจความก็สามารถสรุปได้ในคำไม่กี่คำที่ทำได้ยากยิ่งก็คือ มักน้อย กล้าจนทนเสียดสีหนีสะสมนิยมสร้างสรรค์สวรรค์นิพพาน และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวจากบวรปฐมอโศกครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีครับ